ฝึกลูกหย่าน้ำนมแม่จากเต้าอย่างไรให้นุ่มนวลแล้วก็ไม่ทรมานจิตใจทั้งคุณแม่และคุณลูก เดี๋ยววันนี้คุณแม่ๆไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่เช่นเคย แล้วก็เป็นคุณแม่ที่กำลัง ไม่สบายใจกำลังกังวลใจนะคะสำหรับเรื่องของการหย่านมบางคนลาคลอดนะคะ จะครบเดือนครึ่งละ จะครบ3เดือนละ จะครบ6เดือนละ ทำอย่างไรดี ถึงจะให้ลูกเลิกนมจากเต้าของคุณแม่ แล้วก็ไปกินนมขวดแทน เชื่อว่าคุณแม่หลายๆท่านนะคะ คงจะรอคำตอบอยู่ เดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะสำหรับเรื่อง การหย่านมนะคะ เป็นเรื่องที่ทรมานใจทั้งคุณแม่และคุณลูก แต่เมื่อถึงเวลา ก็ต้องหย่านะคะ เพราะว่าถ้าเราไปทำงานแล้ว เราจะกลับมาให้นมลูกช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยก็คงจะไม่ไหวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกก่อนที่จะไปทำงานอย่างน้อยนะคะ ต้อง2สัปดาห์สำหรับการให้นมลูกที่ให้กินจากขวด เลิกหย่าน้ำนมจากเต้าของคุณแม่นั่นเอง ข้อที่1นะคะสำหรับวิธีการที่คุณแม่จะให้ลูกหย่าน้ำนมแม่จากเต้าก็คือ ลดเวลาในการให้นมจากเต้าสั้นลง โดยการที่ให้ลูกนะคะดูดนมจาก เต้าก่อน พอลูกยังกินไม่อิ่มนะคะ ลูกยังกินอยู่ได้สักครึ่งท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ คุณแม่ก็ให้ป้อนนม จากขวดต่ออาจจะเป็นนมของคุณแม่ที่เก็บใส่ขวดไว้ หรือจะเป็นนมผสมก็ได้ นะคะ แต่อย่าให้กินจากเต้าจนอิ่ม อันนี้ลองดูนะคะสำหรับวิธีที่1 วิธีที่2ค่ะ เมื่อลูกเริ่มคุ้นชินนะคะ กับการดูดนมจากขวด ก็ให้ค่อยๆงดดูดนมจากเต้าของคุณแม่ลงทีละมื้อ แล้วก็ไม่แนะนำว่าให้ลูกงดนมจากเต้าในมื้อแรกนะคะ สมมติตื่นขึ้นมา 7 โมง ให้กินนมจากเต้าของคุณแม่ก่อนนะคะ มื้อ 9 โมง 10 โมงก็ค่อยเป็นนมจากขวดนั่นเองค่ะ ข้อที่3นะคะ หากลูกยังไม่สามารถงดนมจากเต้าของคุณแม่ได้2มื้อติดกัน นะคะ ก็ให้กินนมจากเต้าของคุณแม่ แล้วก็นมขวด มื้อถัดไปก็เป็นนมขวด นะคะ ให้ทำแบบนี้ไปก่อน ลองดู นะคะ มื้อแรกไม่แนะนำว่าอย่าให้กินนมจากขวดทันที ให้กินนมจากเต้าคุณแม่ก่อน ให้ดูดนมจากเต้าของคุณแม่ก่อน นะคะ จะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งจนเกินไป แล้วก็ระหว่างที่กำลังหย่านมนะคะ แล้วเป็นไง เมื่อลูกหิวนม ถ้าคุณแม่อยู่ด้วยนะคะ ช่วงที่ระหว่างการฝึก ให้คุณแม่หลบหน้าลูกก่อน ให้คุณพ่อคุณแม่หรือพี่เลี้ยงนะคะ ที่ดูแลเนี่ยป้อนนมจากขวดก่อน ถ้ารู้สึกว่าลูกได้เวลาดื่มนมละ ได้เวลาที่ลูกกินนมละ ก็ให้พี่เลี้ยงนำขวดนมมาป้อนลองดูก่อนนะคะ ค่อยๆฝึกลองดู แล้วก็ระหว่างในการที่หย่านมจากเต้า คุณแม่ก็จะต้องพูดคุย จะต้องอธิบายนะคะ กอดสัมผัสเล่นกับลูกเยอะๆ ลูกจะได้รู้สึกว่าอบอุ่น ไม่ถูกทอดทิ้งนะคะ แล้วก็อธิบายเขาว่าต่อไปลูกก็ต้องกินนมขวดนะคะ คุณแม่ต้องกลับไปทำงานแล้ว คุณแม่ลูกจะต้องอยู่กับพี่เลี้ยง ต้องอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ต้องอธิบาย ต้องพูดคุย ต้อง กอดสัมผัสเขาเยอะๆนะคะ เขาจะรู้สึกว่าอบอุ่น ไม่ถูกทอดทิ้งนั่นเอง เพราะบางคนเด็กบางคนคิดว่า ไม่ให้กินนมจากเต้าคุณแม่ จะทอดทิ้งเขาหรือเปล่า จะไม่กลับมาหาเขาไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดคุยกอดสัมผัสเขาเยอะๆให้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในช่วงแรกๆนะคะ หากลูกมีการต่อต้านนะคะ ไม่ยอมทานนมจากขวด คุณแม่ก็อย่าไปบังคับ ไปดุ ไปด่า ไปว่า ไปอะไรนะคะ ค่อยๆเริ่มใหม่ ถ้ายังไม่ยอมนะคะ มีการต่อต้านไม่กินนมขวดเลย วันนี้คุณแม่ไปทำงาน นะ ไม่กินนมเลยค่ะ ไม่ถึง3ออนเลยวันนี้อะไรเงี้ย แม่ค่อยๆปรับใหม่นะคะ ให้ดูดนมแม่ก่อน แล้วค่อยเริ่มกลับไปที่ข้อ1ก็คือดูดนมแม่บ้าง นะคะ นิดหน่อยแล้วก็ตามด้วยนมขวด แต่ต้องเป็นคุณแม่ป้อนก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ค่อยๆฝึกค่ะคุณแม่ นะคะ เนาะ ที่สำคัญก็คือต้องใจแข็งด้วย แล้วก็เมื่อลูกหิวนะคะ ให้ดึงดูดความสนใจด้วยวิธีอื่นนะคะ ถ้าคุณแม่อยู่ด้วย เช่น พาลูกไปเดินเล่นนอกบ้าน เล่นของเล่นที่ลูกชอบ หรือเมื่อลูกจะดูดนมจากเต้าก็ ให้คนอื่นมาอุ้มลูกแทนดูแลลูกแทน แล้วเราก็หลบหน้าลูกช่วงนั้นก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็เมื่อลูกยอมดูดนมจากขวด หรือว่าหย่านมจากเต้าของคุณแม่ได้เรียบร้อยแล้ว แม่ต้องพูดคุยให้กำลังใจ นะคะ ปรบมือชื่นชมเขามากๆนะคะ ลูกจะชอบมากๆนะคะ สำหรับคำกำลังใจพูดคุยนะคะ อะไรต่างๆแล้วแต่นะคะ อย่าบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องนะคะ เด็กเขารู้เรื่อง เพียงแต่ว่าบางครั้งเขาจะสื่อสารให้เราไม่ได้นั่นเองเนาะ สิ่งสำคัญที่สุดในการหย่าน้ำนมของคุณแม่จากเต้าก็คือ คุณแม่ต้องใจแข็ง อดทนนะคะ ใจเย็นๆ อธิบายให้ลูกเข้าใจให้คนในบ้านเข้าใจด้วย นะคะ เพราะว่าในช่วงแรกที่หย่านม ลูกร้องไห้งอแงโวยวายมีการต่อต้านแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องอธิบายให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ในบ้านเข้าใจด้วย ถ้าคุณแม่มีความตั้งใจ มีความอดทน และใจแข็งพอนะคะ รับรองไม่เกิน2สัปดาห์ ลูกสามารถหย่าน้ำนมแม่จากเต้าได้แน่นอนค่ะ ยังไงคุณแม่ลองไปทำกันดูนะคะ แต่ว่าสำคัญคือ จะต้องให้เวลาลูก นะคะ ไม่ใช่จะไปทำงานอาทิตย์หน้าเพิ่งจะมาเริ่มฝึกหย่าน้ำนมแม่จากเต้าอาทิตย์นี้ไม่สำเร็จนะคะ สำคัญคือบอกแล้วว่าอย่างน้อย2สัปดาห์นั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับให้ลูกหย่านมจากเต้าอย่างไร ไม่ทรมานจิตใจคุณแม่ ไม่ทรมานจิตใจลูก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้เลยนะคะ พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ